Whether กับ Whether สองคำนี้อ่านเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะทุกคนคำแรก weather คำนี้มันจะเป็นคำนามซึ่งแปลว่าสภาพอากาศนะทุกคนอ่ะตัวอย่างประโยคกัน Today's weather is cold. วันนี้อากาศเย็น เห็นไหมทุกคน มันจะแปลว่าอากาศหรือสภาพอากาศเนาะมันซึ่งมันเป็นคำนาม แต่ถ้าเป็นคำว่า whether คำนี้นะครับมันจะแปลว่าว่า หรือแปลว่าไม่ว่านะสองความหมายนะว่า หรือแปลว่าไม่ว่า ซึ่งมันเป็นคำเชื่อมนะทุกคนอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคกัน I don't know whether she likes cats or dogs. ฉันไม่รู้ว่าหล่อนชอบแมวหรือชอบสุนัข เห็นไหมทุกคนประโยคนี้มันก็จะแปลว่าว่า แต่ถ้าแปลว่าไม่ว่านะทุกคนให้มาดูที่ประโยคนี้ I'll give this present to her whether she likes it or not. ฉันจะเอาของขวัญนี้ให้หล่อนไม่ว่าหล่อนจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม สรุปอีกครั้งนะทุกคน weather คำนี้แปลว่าสภาพอากาศ แล้วก็คำนี้ whether แปลว่าไม่ว่าหรือแปลว่านะทุกคนลองนำใช้กันดูนะครับ